อุ้ยเชี่ย อันนี้เขากำลังนั่งร้องเพลงครับต้องพยายามแค่ไหนเพื่อร้องไห้อีกครั้ง อุ้ยเชี่ยอันนี้ยืดหัวได้บอนี่มันนั่งทำอะไรอะชุดขาวด้วยผมยาวผู้หญิงสวยว่าไงน้องสาวนั่งทำอะไรคนเดียวมันไม่มีแฟนนะพี่มาคนเดียวกำลังจะกลับบ้านพอดีสนใจไปไหว้แม่ยายหน่อยไหมล่ะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วแม่ยายพี่ไม่ค่อยชอบคนคอยาวเท่าไหร่แล้วนั้นพี่ขอไปก่อนนะน่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงคอเลยยาวไม่ใช่เขาใส่ห่วงแหละเขาใส่ห่วงตั้งแต่เด็กแล้วก็เพิ่มทีละข้อโอ้ยเฮีย โอ้ย พี่พูดเล่นพี่ขอโทษแม่ยายพี่ไม่ชอบคนแบบว่า ถัก dreadlock ถักผมเปียแบบเนี้ยมัน แบบพี่แม่พี่ไม่ค่อยชอบคนทาปากแดงเพราะฉะนั้นน้องลง เฮ้ยไม่ลงศาลาหน้าเลย ลงศาลาหน้าเลย ลงมึงลงไปเดี๋ยวนี้เลยมึงลงตอนนี้เลย เฮ้ยไม่ต้องยื่นมาทำไม เฮ้ย อ๋อ ใกล้ไปแล้วถึงแล้วน้องถึงแล้วลงไปลงไปศาลาหน้าแล้วลงไปอีดอกบอกให้ลงมันใกล้ไปไหมเนี่ยโอ้โห บังซะด้วยแบบนี้แม่พี่ไม่ชอบนะแบบนี้แม่พี่ไม่ชอบเลย